สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่วันจันทร์ที่4นะครับก็ซึ่งเป็นการอัปเดตอีเวนต์เข้ามาเนาะเป็นอีเวนต์พ่วงนั่นเองนะเพื่อนๆอีเวนต์พ่วงหมายความว่ายังไงนะครับก็คืออีเวนต์การ์ดมันยังไม่หมดนะครับอีเวนต์การ์ดมันยังไม่หมดเวลาเนาะ แล้วก็เลยเอาอีเวนต์จี้เข้ามานะครับปกติอีเวนต์จี้มันจะมาวันอังคารเนาะ ส่วนอีเวนต์การ์ดเนี่ยมันก็จะหมดเวลาวันอังคารนะครับ อ่ะอันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีจี้อะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนาะสัปดาห์นี้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับขออนุญาตไปอัปเดต ร้านค้ากันก่อนเลยนะครับ จริงๆตั้งใจจะอัดคลิปตั้งแต่บ่าย 2แล้วเพื่อนๆแต่เผลอหลับนะครับ นอนไปนอนมาผมเผลอหลับไปเลยนะครับเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้นะก็ไม่เป็นไรครับอุตส่าห์แบบว่าวันหยุดนะครับทั้งทีเนาะว่าจะ ลงคลิปเร็วๆหน่อยนะครับจะได้แบบ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูเร็วๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะวันนี้นะครับมาดูที่ร้านค้ากันก่อนเลยนะครับร้านค้า flash sale นะก็มีออฟเข้ามาขายนะครับขายน่าจะถึงวัน คิดว่าน่าจะถึงวันศุกร์แหละเพื่อนๆไม่วันศุกร์ก็ วันพฤหัสนะครับ อ่ะโอเคก็เป็นออฟเมืองคูนนะครับ 35% อันนี้คือการันตีเลยนะเพื่อนคือเราไม่ต้องไป fix สุ่มว่าเราจะได้30 35 40อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือซื้อแล้วก็สามารถเอาไปใส่ในจี้ได้เลยนะครับ ร้านค้าลึกลับนะครับเป็น วัตถุดิบนะครับเป็นวัตถุดิบซูเปอร์นะก็ สุ่มเอาอ่ะเพื่อนๆนะครับ ก็1-4อ่ะนะครับใครโชคดีก็ได้ไปนะครับแล้วก็มีกล่อง สุ่มจี้ข้างล่างซูเปอร์ด้วยนะครับ2แพ็คนะครับนะก็ แพ็คละ5กล่องนั่นเองเนาะ ใครที่จะทำอีเวนต์นะครับก็ห้ามพลาดเนาะ รูปแบบของจี้ข้างล่างนะครับก็ไม่ได้เป็นแบบสุ่ม50เพชรนานเพื่อนนะอันนี้ไม่ได้เป็นแบบ50เพชรเนาะ ก็น่าจะเป็นการสุ่มแบบ กล่องซูเปอร์นะครับเนี่ยเป็นแพ็คสีกล่อง900อ่ะเพื่อน เดี๋ยวนะ ก็ อันนี้น่าจะเป็น skin นะ35เนาะเป็น skin อ่ะเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นแพ็คซูเปอร์เนาะมี200นะครับก็จะได้5กล่องนะครับแล้วก็900เนี่ยจะได้ทั้งหมด25นะครับ สำหรับผมนะผมว่าถ้าสุ่มแรกๆอ่ะซื้อเป็นแพ็ค900ดีกว่านะครับมันจะได้ประหยัดเนาะพอใกล้จะปิดอ่ะเพื่อนๆค่อยมาซื้อทีละ200นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น การสุ่มนั่นเองนะครับใครมีเพชรไม่เยอะก็มีเนี่ยแพ็คมาขายนะครับการันตี จี้วัตถุดิบก็มีนะครับใครที่เป็นสายเติมก็จัดได้นะครับ ส่วนร้านค้าตรงนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมเนาะร้านค้า costume ของตัวละครนะครับแล้วก็ background frame พวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แพ็คเกลือนะครับเป็นแพ็คเสี่ยงดวงนั่นเองเนาะในราคา35 บาทแล้วก็69 บาทนะครับนะแล้วก็มีเอาเพชรซื้อด้วยนะเพื่อน ก็ในราคา800เพชรเนี่ยเราก็จะได้มาสุ่มนะครับ มันบอกว่าและอื่นๆนะเพื่อนนะใครที่อยากเกลือก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนรูนนะครับรูนป้องกันการทาสีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เทศกาลแสงนะครับเป็นแสงแห่งเกียรติยศเนาะอันนี้ก็จะเป็นออฟนั่นเองนะ ออฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีออฟอะไรบ้างในราคา69 บาทนะครับ เป็นออฟออกเกาะนะครับ ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูนนะ ทอยเต๋าอีกครั้งเนาะ แล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ เต๋า double นะแล้วก็ สลายการ์ดนางฟ้านะครับ แล้วก็มีออฟ marble นะ ส่วนตัวนะผมว่าน่าจะทำเป็น ออฟออกเกาะนะครับนะน่าจะทำออฟออกเกาะส่วนล็อกผ้าบันทางนะผมจะเอามาใส่ให้กับ รองเท้ากับขังยูนิคอร์นนะครับเดี๋ยวไปซื้อใน flash sale แล้วกันเนาะมันค่อยได้ 35% นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนๆไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะครับวันศุกร์นี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าถ้า ตาม สถิติหรือว่าตาม สถิติเกมนะเพื่อนก็น่าจะเป็นลูกอมดาวเนาะปกติคือหลังการ pick up อ่ะมันก็จะเป็นลูกอมดาวนะครับไม่ลูกอมดาวก็ อาจจะเป็นตัวละครดีๆสักตัวนะครับแต่แบบผมย้อนไปดูสถิติแล้วนะครับ คือย้อนไปดูคลิปตัวเองนี่แหละนะเพื่อนนะหลังจาก pick up อ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นลูกอมดาวนะครับเพราะว่า ผมลงคลิปทุกอีเวนต์อยู่แล้วนะครับนะผมก็เลยย้อนกลับไปดูว่า ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลูกอมดาวนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันวันศุกร์นี้ศุกร์หรือพฤหัสเดี๋ยวผมดูก่อนนะเพื่อนๆว่าอีเวนต์มันหมดวันไหนเนาะ อีเวนต์มันถึงวันที่7วันที่7อ่ะวันพฤหัสนะครับก็มีการอัปเดตน่าจะวันพฤหัสแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันพฤหัสนี้จะเป็นลูกอมดาวหรือว่าเป็นเว้นอะไรมานะ โอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับเพื่อนๆว่า จี้ข้างล่างจี้ไหนนะครับควรทำนะครับผู้เล่นใหม่ควรทำแล้วก็ คนที่มีตัวละครตัวไหนถึงจะทำ อีเวนต์นี้นะครับนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูวิธีการตามหากันเลยนะครับวิธีการตามหานะเราจะต้องตามหาวัตถุดิบนะครับเป็นแบบ ก็มันเป็นการสุ่มแบบขั้นบันไดอย่างที่ผมเคยพูดไปเนาะ อันนี้คือความเข้าใจของผมนะเพื่อนนะเป็นการสุ่มแบบขั้นบันไดนะครับเราจะต้องสุ่มหา A ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา A เนี่ยมาแลกเป็น A บวกนะครับนะA 5 ชิ้นเอามาแลก A บวก1ชิ้นนะครับ A บวก5ชิ้นเอามาแลก S 1 ชิ้นนั่นเองก็จะเป็นการสุ่มแบบนี้เนาะส่วน S 5 ชิ้นนะครับ S Super คุกเนี่ยนะครับนะ ก็จะเอามาแลกเป็นจี้ในอีเวนต์นะครับซึ่งจี้ในอีเวนต์นี้ใช้เยอะมากนะเพื่อนนะใช้ 5S น่ะ ผมว่ามันเยอะอยู่นะ เท่ากับแบบ Dark เว้นที่แล้วเลยนะครับนะใช้ S เยอะมากนะก็ ใครจะทำอีเวนต์นะครับก็ ลองดูนะเพื่อนนะ ผมจริงๆอ่ะผมชอบอีเวนต์แบบนี้นะมันสุ่มง่ายหมายถึงว่ามันสุ่มแป๊บเดียวอ่ะเพื่อนๆเนาะ อาจจะไม่ได้อวยเท่ากับอีเวนต์แพ็ค50เพชรนะผมว่าแต่ว่ามันสุ่มง่ายดีนะครับไม่ต้อง รอนานนะครับแป๊บเดียวก็ปิดนะครับนะ อาจจะปิดเยอะปิดน้อยอันนี้ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะปิดเร็ว หมายถึงว่ามันสุ่มเร็วอ่ะ โอเคครับ จี้ข้างล่างที่เข้ามานะครับเป็นจี้ข้างล่างใหม่นะครับ1จี้นะที่เหลือก็เป็นจี้ข้างล่างเลยหลังเนาะ จี้ข้างล่างใหม่มีอะไรบ้างนะครับก็เป็น โดรนป้องกันขังคุกนะครับเป็นโดรนป้องกันขังคุกซึ่งเหมาะกับ meta ปัจจุบันนี้มากนะครับทำไมถึงบอกว่าเหมาะกับ meta ปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่ตัวละครที่เข้ามานะเพื่อนนะ มีขังคุกกันหมดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นจี้นี้นะจะจำเป็นสำหรับตัวละคร อย่าง ยกตัวอย่างเช่นยอมลาอย่างนี้นะครับนะตัวละครอย่างเกต้าอย่างนี้เนาะที่เขาแบบ คือก็น่าจะ เล่นได้ในเมตานี้นะครับ ก็ต้องมีจี้ชิ้นนี้เพื่อที่จะมาป้องกันผีเสื้อสมุทรนะครับแล้วก็ไนกี้นั่นเองเนาะแล้วก็เป็นพวกจี้ตัวจี้ข้างล่างที่มีการขังคุกด้วยนะครับ ก็ดีนะครับนะ เดี๋ยวผมพา ไปดูจี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูความสามารถกันเนาะ จี้ที่2นะครับเป็นหมวกระเบิดนะครับหมวกระเบิดไทเทเนียมอันนี้ก็รู้สึกจะมาบ่อยนะครับนะรู้สึกมาบ่อยนะหมวกระเบิดเนี่ย ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับนะที่ อยาก จะทำอีเวนต์นะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีหมวกนะครับใน ID เลยนะครับควรทำหมวกก่อนนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งไปทำจี้อื่นนะครับควรทำหมวกก่อนเลยอันดับแรกนะหมวกนี่คือจำเป็นมากนะครับ ส่วนใครที่มีหมวกแล้วนะครับ ก็อยากทำจี้อื่นๆบ้างล่ะพี่เบิร์ตนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าจี้ไหนที่น่าสนใจนะครับ จี้นี้เป็นเกาะลอยฟ้านะครับ กักขังเป็นเกาะลอยฟ้าขังคุกนะครับ ผมว่าจี้ชิ้นนี้นะ โดยส่วนตัวที่ปิดมาแล้วอ่ะเพื่อนๆผมมีแล้วนะครับ ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรส่วนใหญ่คนเขานิยมเล่นเกาะลอยฟ้าหลุมดำกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ จริงๆมันก็ดีนะครับนะ แต่ว่าการขังคุกเนี่ย อย่างไนกี้เนาะเขามีขังคุกในตัวเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาพกจี้ชิ้นนี้นะครับ ผีเสื้อสมุทรอย่างนี้เนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องมาพกจี้ชิ้นนี้เพราะว่ามีขังคุกแล้ว มันเหมาะกับตัวละครที่ อยากใส่ขังคุกไปอ่ะเพื่อนๆนะครับ ก็เช่นพวกยอมลาพวกเกรต้าอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมเคยเอาไปเล่นแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะเพื่อนๆ เปอร์เซ็นต์ขังคุกมันก็น้อยด้วยแหละนะครับ อ่ะ 38% นะ ถ้าเป็น dark ก็น่าจะบวกเพิ่มมาอีกเป็น 40 อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ใครที่อยากทำก็ทำได้นะ แต่ผมยังไม่แนะนำนะครับ รอ dark ดีกว่านะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งจี้นะครับที่ก็โคตรจะมาบ่อยเลยนะเพื่อนๆนะ เป็นเครื่อง ขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า Super Dimension นะครับ ก็เป็นดูดนะครับ เป็นดูด Dimension นั่นเองเนาะ คือทุกวันนี้นะครับ ดูดเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ อันนี้หมายถึงจี้นะครับนะ ส่วนตัวละครเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับ พวกสายโอลิมปิกสายจัดงานเนาะ ส่วนจี้ดูดเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ที่เห็นแบบ เอาไปเล่นกับตัวละครล่าสุดเนี่ยก็ตั้งแต่นู่น เจ๊ไกอานุ่นนะครับ จี้ชิ้นนี้นะมันเหมาะกับไกอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอไกอาตก meta ไปนะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นจี้ชิ้นนี้แล้วนะครับ เขาเปลี่ยนการโจมตีเป็นการ เรียกนะครับ เป็นการเรียกซะมากกว่านะ ทุกวันนี้นะครับ บัตรเชิญเต็มเซิร์ฟเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจี้ที่กลับมาเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนะ อันนี้เป็น Limited Edition นะครับ ก็ใครที่แบบมีจี้เดิมอยู่แล้วนะ อยากทำเป็น Limited ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นจี้ธรรมดาเนาะ ก็สามารถเอามาทำเป็นอัพเป็นรูป Limited ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Limited เนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ แต่ก็สวยดีนะครับ เนี่ยเห็นปะจี้ชิ้นนี้ผมมีแล้วนะ แต่ว่าผมก็ไม่น่าจะทำ Limited หรอกนะเพื่อนนะ มันก็ จริงๆจี้ธรรมดามันก็สวยอยู่แล้วอะเพื่อนพื้นหลังมันดูแบบสวยๆอยู่แล้วนะ ส่วนจี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นเหมือน dark ๆหน่อย ก็ผมว่าผมชอบแบบเดิมมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อีเวนต์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์พ่วงนะครับ มีการอัปเดต เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับนะ เดี๋ยวรอดูวันศุกร์นี้นะครับ อาจจะมี อะไรดีๆเข้ามานะเพื่อนนะพยายามคนที่มีจี้แล้วนะครับก็เก็บเพชรไว้ดีๆนะครับเพราะว่ามันใกล้ที่จะอัปเดตใหญ่แล้วเนาะอัปเดตใหญ่หมายถึง อัปเดตที่มีการ อัพ map ใหม่นะครับมีการ re wave event อะไรอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะหลังน่าจะเป็น วันศุกร์หน้านะครับก็คือ หลังวันศุกร์ นี้นะครับก็ อาทิตย์ถัดไปนะก็น่าจะเป็นการอัปเดตใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเป็นการคาดเดาเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันดีกว่านะครับ มีความสามารถที่น่าสนใจไหมเนาะ คือผมเคยไปส่องแล้วแหละนะครับแต่ผมยังไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับนะจี้ใหม่เนี่ย เพราะว่าการป้องกันการขังคุกเนี่ยมันไม่เพิ่มนะครับอ๋อลืมบอกไปเลยนะครับคือมันมีจี้ชิ้นนี้เข้ามาด้วยนะเพื่อนนะ ก็ความสามารถอย่างที่บอกไปนะครับเป็นหลุมดำแล้วก็เป็นการเคลื่อนย้ายคล้ายๆกับบอลทองอ่ะเพื่อนๆไม่คุ้มนะครับ300กว่าบาทนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถของจี้ใหม่นะครับ ก็ความสามารถนะครับความสามารถแรกเนาะได้รับ แลนด์มาร์คก็คือเมืองผุดนะครับ 55% นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม เมื่อศัตรูสร้างแลนด์มาร์คไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 5% นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับโอกาส 40% ป้องกันการขังคุก การโจมตีและการดึงของฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันไม่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเพื่อนๆ คือถ้ามันเพิ่มสัก 5% เนี่ยมันจะดีมากนะ คือเนี้ย 40% นะมันไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ มันเหมือนออฟดีๆนี่เองออฟกันดูดอ่ะ มันเหมือนออฟกันดูดออฟกันโจมตีอ่ะ 40% เนี่ยนะครับแล้วก็แค่เพิ่มป้องกันการขังคุกเข้ามานะ มัน 40% เองอ่ะนะครับอย่างตัวที่อยู่ในพิวเนี่ย 40% ก็จริงแต่ว่าของพิวเขามีบวกเพิ่มนะครับบวกเพิ่ม 5% อย่างนี้เนาะ ในตัวของ อะไรอีกนะที่มี มานะในตัวของ แบมบิน่าใช่ไหม 45% ก็มีบวกเพิ่ม 5% อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า เขาน่าจะกักไปหน่อยนะครับเดี๋ยวรอดู Dark แล้วกันนะเพื่อนนะผมว่า Dark ก็น่าจะแบบ เปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะกว่านี้นะครับถ้าไม่เพิ่ม เปอร์เซ็นต์นะครับก็ขอให้แบบว่าถ้าไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ออกไม่แสดงผลอ่ะเพื่อนก็ขอให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็น 45 อย่างนี้เนาะ ไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้มันน้อยเกินไปนะสำหรับผมนะความคิดผมนะครับ ใครที่จะทำนะก็สามารถทำได้นะครับนะลองทำลองดูนะครับผมก็ยังไม่ได้จำเป็นกับจี้ชิ้นนี้เท่าไหร่นะครับนะ ผมรู้สึกว่าเราไปใช้โดรน Super Dimension อะไรอย่างนี้ดีกว่านะเป็นโดรนตัวอื่นยังโอเคกว่าเพื่อนนะครับ แล้วตัวละครที่มันมีโล่ทองเนี่ยเราก็มีป้องกันการขังคุกอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้จำเป็นอะอย่างผมเล่นเกต้าอย่างนี้เนาะ มันมีโล่ทองไงนะครับมันก็มีป้องกันการขังคุกอย่างน้อยก็2ครั้งอ่ะ ก็น่าจะช่วยได้อยู่นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆนะก็มาเป็นการอัปเดตนะครับจริงๆจริงหลังมันอัปเดตมาพร้อมการแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้อธิบายเนาะก็ มาทำคลิปอธิบายแยกละกันจะได้ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ทำอีเวนต์นี้นะครับก็ขอให้ปิดน้อยๆกันทุกคนเลยเนาะแล้วก็ใครที่ทำแล้วก็ปิดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกเบิร์ดคุงหน่อยละกันนะครับผมน่าจะข้ามแหละเพื่อนๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ทุกวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะ หวงเพชรนะครับเพราะว่าอยากเก็บเพชรไว้ไปรอทำตัวละครประจำ patch นะครับคือเราไม่ได้ทำการ์ดมานานมากนะครับล่าสุดก็ตั้งแต่ไนกี้อ่ะเพื่อนๆตั้งแต่ไนกี้เลยหลังเนาะก็ แทบจะไม่ได้ทำการ์ดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่าการ์ดตัวละครประจำ patch น่าจะว้าวไหมนะครับอาจจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนรอคอย อย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับนะก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนๆนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดคุงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พบกันแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับจุ๊บๆ